สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ขอเชิญฟังคำเทศนาวันคริสต์มาสเมื่อสิบปีที่แล้ว
ค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นค่ำคืนที่เราทั้งหลายมีความชื่นชมยินดี เพราะเหตุว่าพระเจ้าได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ได้บังเกิดมาในเนื้อหนังเพื่อไถ่บาปเราทั้งหลายนำการคืนดีมาถึงชีวิตของมวลมนุษยชาติที่ได้เชื่อพึ่งและเชื่อศรัทธาในพระองค์ เราผ่านการร้องเพลงคริสต์มาสมาก็หลายเพลง เราได้ยินคำเป็นพยานจากเด็กเล็กๆที่ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวพระเจ้าช่วยเขาให้เขาได้พบกับเงินที่หาย เราได้ยินประสบการณ์ของผู้ใหญ่ ในโบสถ์ของเรา ที่ได้เป็นมะเร็งมาหลายรอบและพระเจ้าก็ได้ช่วยเขา ให้ได้ผ่านพ้นในส่วนต่างๆที่พระเจ้า ได้ให้เขาเป็นพยานในค่ำคืนวันนี้ พี่น้องครับ ทุกครั้งในวันคริสต์มาส เป็นวันที่เราชื่นชมยินดีและเราก็พาญาติพี่น้องมาเพื่อที่จะมานั่งฟังเพลงร้องเพลงวันคริสต์มาสได้บรรยากาศวันคริสต์มาส แต่สิ่งที่สำคัญของวันคริสต์มาสก็คือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้าของวันเกิด และจากสิ่งนี้เองทำให้เรา จะมีจอยจะมีความสุขความชื่นชมยินดีหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์แวดล้อมไม่ได้อยู่ที่เสียงร้องเพลงที่ไพเราะมากมายหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ความประทับใจอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับการจัดฉากหรือการประดับประดา แต่สิ่งที่สำคัญในวันคริสต์มาสนี้ก็คือว่า เราได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าส่วนตัวแล้วหรือยัง เราได้รับเอาสิ่งดีที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราวันคริสต์มาสแล้วหรือยัง เราได้รับการของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุดในวันคริสต์มาสแล้วหรือยังเพื่อที่เราจะมี a joyful Christmas ในค่ำคืนวันนี้ ผมอยากจะนำเสนอ ครอบครัวแรกของโลก ที่พวกเขาได้ถูกสร้างจากพระเจ้านั่นคืออาดัมและเอวา ครอบครัวแรกของโลกนั้น คือพระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นจากดินพระเจ้าทรงปั้นเขาจากดินและพระเจ้าได้ทรงระบายลมปราณให้เขาและเขามีชีวิตมีวิญญาณ และสองคนนี้นะครับเป็นมนุษย์คู่แรก และเขามีลูกสองคนจริงๆเขามีลูกหลายคนแต่มีสองคนที่ถูกบันทึกไว้ ค่อนข้างจะชัดเจนว่าสองคนนี้เด็กสองคนนี้มีปัญหากันนะครับชื่อว่าพี่ชายชื่อว่าคายินและน้องชายชื่อว่าอาเบล เพราะเนื่องจากว่าคายินนั้นอิจฉาอาเบลที่พระเจ้าพอพระทัยและโปรดปรานอาเบลมากกว่าเขาก็เลยฆ่าน้อง นี่เป็นครอบครัวแรกและเป็นฆาตกรรมรายแรกของโลก รายแรกของโลกที่เกิดจากการอิจฉา เกิดจากความเกลียดชัง เกิดจากสิ่งต่างๆที่เรียกว่ามนุษย์นั้นได้ตกลงไปสู่ความบาป และการตกลงสู่ความบาปนั้นเกิดจากพ่อแม่ของเขา คือแม่ของเขานั้นไปหยิบเอาผลไม้ ที่อยู่บนต้นไม้ที่พระเจ้าห้าม มากิน และแม่เขาจริงๆก็คือแทนที่จะเชื่อพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้า แม่เขาก็เชื่อฟังคำของมารซาตาน นี่คือฉากแรกของมนุษยชาติที่เกิดในโลกนี้ และพระเจ้าก็ได้ให้ชุด ซึ่งเป็นเสื้อหนัง ที่ให้เขาสวมใส่ เพราะเนื่องจากเขาเกิดความละอายที่เขาทำบาป ในเบื้องต้นนั้นเขาเปลือยกายอยู่ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงให้เขาและเขาไม่อาย แต่เมื่อเขาทำบาปเขาตกอยู่ในอำนาจของความมืดความบาป เขารู้สึกว่าตัวของเขานั้นก็ เปลือยกายและอายกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงเอาต้นมะเดื่อหรือใบมะเดื่อนะครับ ในรูปนั้นก็เป็นคล้ายๆกับใบกล้วยนะครับ แต่ว่าในพระคัมภีร์นั้นใช้ว่าใบมะเดื่อเพื่อปกปิดร่างกาย แต่การปกปิดร่างกายนี้เป็นการปกปิดที่ไม่ถาวร เพราะว่าใบมะเดื่อนั้นเป็นใบไม้ที่มันเหี่ยวแห้ง และมันก็หดตัว และมันก็อยู่ไม่ทน พระเจ้าจึงทรงใช้ ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่ง และเอาหนังสัตว์นะครับ มาทำเป็นเสื้อห่มให้กับ ครอบครัวแรกของโลก เรามาดูครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งครับ ครอบครัวแรกของวันคริสต์มาสนะครับ ครอบครัวนั้นคือครอบครัวของโยเซฟ มารี และพระเยซู ครอบครัวแรกของวันคริสต์มาส ผู้หญิงคนแรกที่เป็นเด็ก นะครับ เด็กหญิง อายุประมาณ สิบห้า ปี เมื่อทูตสวรรค์มาบอกเขาเกี่ยวกับ ว่าเขาจะต้องตั้งครรภ์และประสูติบุตรชายคนหนึ่ง และเรียกชื่อของเขาว่าเยซู ผู้หญิงคนนี้คือมารี ในเบื้องต้นเขาเกิดความกลัวครับ เมื่อเขาเกิดความกลัว ทูตสวรรค์บอกว่าอย่ากลัวเลย เพราะเด็กนี้จะบังเกิดและเรียกว่าวิสุทธิ์ และพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา และเขาจะเป็นพระบุตรของพระเจ้า จากความกลัว มารีพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเขาเธอนั้นเปลี่ยนเป็นความเชื่อ และเธอก็ยอมรับว่าสิ่งนี้เป็นพระบัญชาของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ความกลัวนั้นกลับกลายเป็นความเชื่อ สำหรับมารี พ่อของพระเยซูคือโยเซฟ โยเซฟนั้นแท้จริงแล้วเขารู้นะครับว่ามารีเป็นคู่หมั้นของเขา ตามธรรมเนียมของคนยิว มารีหมั้นกับโยเซฟ โยเซฟหมั้นกับมารี การหมั้นกัน แปลว่ากำลังจะเข้าสู่พิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเข้าสู่พิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้ว แต่บังเอิญ ทูตสวรรค์มาบอกกับโยเซฟบอกว่าคู่หมั้นของคุณจะตั้งครรภ์ โยเซฟเครียด และมีความกังวลเกิดขึ้นทันทีเพราะว่าเขายังไม่ได้มีอะไรกันกับมารีซึ่งเป็นคู่หมั้นของเธอของเขา ในขณะที่โยเซฟเครียดทูตสวรรค์ก็บอกกับโยเซฟ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในครรภ์ของมารีก็คือองค์วิสุทธิ์พระบุตรของพระเจ้าจะเกิดขึ้นอยู่ในครรภ์ของนางมารี จากความเครียดความกังวลพระคัมภีร์บอกว่าเขาคิดเรื่องนี้มากเลยทีเดียว และเมื่อเขาคิดเรื่องนี้ทูตสวรรค์ได้ไปบอกเขาและเขาก็มีความเชื่อเกิดขึ้น ทั้งสองคนนะครับคือมารีและโยเซฟ มารีนั้นเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความเชื่อ และโยเซฟเปลี่ยนจากความเครียดความกังวล มาเป็นความเชื่อดุจเดียวกัน ในชีวิตของเรา หลายๆครั้ง เมื่อเวลาเราเจอกับวิกฤตของชีวิตเราได้ฟังคำพยานชีวิตจากคุณศิรพร หลายๆครั้งอาจจะเจอวิกฤตชนิดต่างๆในชีวิต มันเกิดความกลัวขึ้นมามันเกิดความเครียดขึ้นมา มันทำให้เราขาดสันติสุขหรือความสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะทำไงดีให้เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเชื่อให้เป็นความกล้าหาญเปลี่ยนความเครียดความกังวลนะครับให้เป็นการเชื่อฟัง จุดประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์ ข่าวดีและข่าวประเสริฐอันนี้จะมาถึงชีวิตของมารีและโยเซฟไม่ได้หากว่าเขาปราศจากความเชื่อและความเชื่อฟัง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และคนสุดท้ายในครอบครัวแรกของวันคริสต์มาสนี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องลองพิจารณาองค์พระเยซูคริสต์ของเรานะครับซึ่งบังเกิดในรางหญ้า พระองค์เกิด ตามความคาดหวังขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากความคาดหวังนี้เองทำให้ผู้คนมากมายคาดหวังพระเยซูอย่างสูง พระเยซูต้องเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เป็นพระราชาเป็นพระบิดานิรันดร์เป็นองค์สันติราช นี่คือสิ่งต่างๆที่มนุษย์ และพระคัมภีร์ก็คาดหวังพระเยซูว่าสูงขนาดนี้ ถามว่าคนที่ถูกคาดหวังสูงขนาดนี้เขามีความสุขไหมครับ ในขณะเดียวกันพระเยซูก็เกิดใน ในรางหญ้าในโรงวัวซึ่งต่ำต้อย เกิดที่เมืองเบธเลเฮม ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆห่างจากเยรูซาเล็มไม่กี่กิโล แต่ที่เราเห็นภาพของกุมารน้อยที่วางอยู่ในรางหญ้าแล้วก็จะต้องมีคนเลี้ยงแกะมีโหราจารย์สามคนซึ่งมาเยี่ยมมาถวายเครื่องบรรณาการ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราเห็นว่าพระเยซูนั้นบังเกิดในฐานะที่ต่ำต้อยที่สุด จากผู้ที่อยู่ที่สูงที่สุดผู้ที่ รับการคาดหวังจากคนมากมาย สูงมากทีเดียวกลับกลายมาเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในรางหญ้าที่ต่ำต้อย มิเพียงแต่เท่านั้นพระเยซูเกิดข้าม ท่ามกลางความโกรธ ความโกรธความอิจฉาความริษยา จากผู้คนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มที่ห่างไปไม่กี่กิโล กรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นที่เป็นศูนย์รวมของการปกครองและศาสนา และกรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นศูนย์รวมของคนที่มีความรู้ความสามารถผู้นำทางรัฐบาลและศาสนา กรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นที่อยู่ของพวกธรรมจารย์ฟาริสี และที่สำคัญก็คือมีกษัตริย์เฮโรดมหาราช จอมโหด กษัตริย์เฮโรดมหาราชเมื่อเขาได้ยินพวกโหราจารย์มา แล้วถามว่าพระกุมารที่จะบังเกิดมาเป็นกษัตริย์นั้นอยู่ที่ไหน กษัตริย์เฮโรดนั้นเกิดความโกรธและความอิจฉาขึ้นมาทันที ไม่เพียงแต่เท่านั้นอีกไม่กี่วันต่อมา เด็กมากมายในเมืองเบธเลเฮมและสถานที่ใกล้เคียงนะครับนำมาซึ่งความโศกเศร้าของพ่อแม่เพราะว่ากษัตริย์เฮโรดมหาราชนั้นก็ได้สั่งให้ฆ่าเด็กทุกคนที่อยู่ในบ้านเบธเลเฮมและในละแวกใกล้เคียงนั้น พี่น้องครับพระเยซูเกิดเกิด ท่ามกลางความคาดหวังที่สูงสุด พระเยซูเกิดในสถานภาพที่ต่ำต้อย พระเยซูเกิดท่ามกลางความโกรธความอิจฉาความเกลียดและความเศร้าโศกเสียใจของบรรดาแม่ทั้งหลายที่สูญเสียลูกของตัวเองไป และพระเยซูเกิดพระองค์อาจจะเป็นเด็กที่ถูกสังคมในเมืองนาซาเรตต่อมาที่พระเยซูเติบโตขึ้น รังเกียจและปฏิเสธก็เป็นได้ เราเห็นว่าเมื่อพระเยซูออกมารับใช้พระเจ้า ชาวนาซาเรตไม่ได้รับพระเยซูเลยแล้วชาวนาซาเรตบอกว่า เยซูคนเนี้ย แม้ว่าเขาจะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนเขาอยู่ที่นาซาเรตของเรา แต่เขาเนี่ยเป็นลูกของโยเซฟช่างไม้ไม่ใช่หรือ แสดงว่าคนในเยรูซาเล็มหรือนาซาเรตหรือแม้กระทั่งบ้านเกิดเมืองนอนที่ พระเยซูเติบโตขึ้นก็ไม่ต้อนรับพระองค์เลย ท่านทั้งหลายครับครอบครัวแรกของวันคริสต์มาส กับครอบครัวแรกของโลกที่ผมยกมาให้พี่น้องฟังมันมีความแตกต่างกัน หน้ามือเป็นหลังมือ เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เราได้ยินคำพยานว่า แม้ว่าใครบางคนที่นั่งอยู่ที่นี่ รวมทั้งตัวเราทั้งหลายรวมทั้งคุณและผมอาจจะ ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนมานานหลายสิบปี คุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายของเราหรือบรรพบุรุษของเรานั้นเป็นคริสเตียนมานานหลายชั่วอายุคน แต่ละอาจจะเป็นเบบี้คริสเตียน ในขณะที่เด็กเล็กๆอาจจะมีความเชื่อมากกว่าคนที่มีอายุมาก พี่น้องครับในค่ำคืนวันนี้ผมเชื่อว่าพระเยซูกำลังจะมอบของขวัญให้กับเราทั้งหลายแต่ละคน ผมเชื่อว่าพระเยซูกำลัง ทำพระราชกิจของพระองค์ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า ที่เราได้ยินได้ฟังคำพยานของเด็กเล็กคนหนึ่งและผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เชื่อพระเจ้ามาหลายสิบปี ผมเชื่อว่าพระเยซูกำลังทำพระราชกิจของพระองค์ผ่านทางพระวจนะ ที่กำลังกล่าวอยู่ พูดถึงชีวิตของพระเยซู ผมเชื่อว่าทั้งสองครอบครัว ครอบครัวของอาดัมและเอวากับครอบครัวของมารีโยเซฟและพระเยซูนั้น ทำให้เราเกิดบทเรียน ในขณะที่ครอบครัวแรกของโลกนั้นไม่เชื่อฟัง แต่ครอบครัวแรกของวันคริสต์มาสนั้น เชื่อฟัง เขาสามารถเปลี่ยนความกลัวความเครียดความกังวล สิ่งต่างๆทั้งหลายที่ไม่ดีกลับกลายเป็นสิ่งดีได้ เพราะว่าเขาเชื่อฟังพระเจ้า บทเรียน ในค่ำคืนวันนี้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถรับความรักจากพระเจ้าได้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราจะรับการอภัยโทษบาปและคืนดีกับพระเจ้าได้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราจะรับการเป็นบุตรเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าได้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถรับพระพรแห่งการติดตามพระเจ้าตลอดชีวิตของเราได้ และบำเหน็จหลังจากความตายไปแล้วก็คือชีวิตนิรันดร์และบำเหน็จอีกมากมายที่เราไม่ได้ในโลกนี้ และจากความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เราสามารถรับชีวิตใหม่จากพระเยซูได้ พี่น้องทั้งหลายครับ จากสองครอบครัวนี้ ทำให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งครับก็คือสองครอบครัวนี้แตกต่างกันที่ความเชื่อความศรัทธา คำถามที่ผมจะถามพี่น้องในค่ำคืนวันนี้ว่าหากว่าท่านจะมีชีวิตที่แตกต่าง เราอาศัยอะไรครับ ผมอยากตอบว่าเราต้องเปิดจิตใจเปิดใจของเราออก และต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เราถึงจะมีประสบการณ์กับพระองค์เหมือนกับเด็กเล็กๆที่มีประสบการณ์กับพระเจ้า เมื่อเขาโตขึ้นเขาจะมีประสบการณ์ที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเขายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเขาจะยิ่งรู้จักกับพระองค์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและชีวิตของเขาเมื่อรู้จักกับพระองค์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะรักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเขารักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะรับใช้พระองค์เขาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะคิดถึงพระองค์เขาจะถวายชีวิตของเขาให้กับพระองค์ และนั่นคือสิ่งสุดยอดที่คนคนหนึ่งจะพึงมีตอบสนองพระเจ้าของเราได้
ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ทรงสิ้นพระชน เพื่อข้าพงค์ทั้งหลาย และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานหนทาง พระทัยของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์ที่จะชี้นำให้ข้าพเจ้าหลายได้ตอบสนองต่อพระองค์อย่างถูกต้อง ด้วยการถวายชีวิต ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ ในวันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา อวยพระพรนำทางชีวิตของข้าพเจ้าหลายต่อไป ให้ชีวิตของข้าพเจ้าหลายนั้นเป็นพรกับคนอื่นอีกมากมาย ให้ชีวิตของข้าพเจ้าหลายนั้นได้เพิ่มมูลค่า โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะมีผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะเปิดเผยสำแดงถึงพระประสงค์ของพระเจ้า ที่จะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐความรักความรอดของพระองค์ต่อไป เมื่อหลายจึงอธิษฐานกราบทูลมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับผมจะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็แชร์สาระที่ดีๆให้กับพี่น้อง คนอื่นๆอีกต่อไปครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้อง และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ในวันที่โลกช่างว่างเปล่า
ในคืนที่ดูช่างเหน็บหนาวไม่มีแสงไฟ
ในวันที่โลกช่างโหดร้ายในวันที่จิตใจหวั่นไหว กับความมืดมน
แต่มีแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามา เป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจ ช่วยนำหนทางให้ก้าวเดินข้ามผ่าน
จนได้มาพบสิ่งที่สวยงาม
ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็น รักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง
ในอุปสรรคที่เข้ามา ในวันที่เจอกับปัญหา จะทำเช่น ไร แค่เพียงหลับตาอธิษฐานแค่เชื่อวางใจและฝากไว้พระองค์ช่วยได้ เป็นดังแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามา เป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจ ช่วยนำหนทาง ให้ก้าวเดินข้ามผ่าน จนได้มาพบสิ่งที่สวยงาม
ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราว
ส่องให้มองเห็น รักของพระเจ้า
นำทางหัวใจ
ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้
อยากให้เธอได้เห็น ความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์
พระเจ้าผู้เป็นความหวัง ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรัก